นี่ว่ามันดูแบบหน้ารีบแต่ at the end อะไรรู้สึกว่ามันแข็งอ่ะก็เลยให้ช่างตัดผมอ่ะตัดให้มันลู่แทน สังเกตดีของอินอ่ะ มันจะค่อนข้างเก็บทรงอยู่แล้วเลยโดยที่ไม่ให้เราเพิ่ม
คือของพี่อ่ะอินพอตัดใช่ปะคือถ้าไม่ดาวอ่ะผมมันจะชี้มากแล้วพอถ้าจะตัดให้มันแบบ ไม่ของพี่ไม่รู้ว่าพี่รู้สึกว่ามันชี้มากอะชี้แบบสุดๆอ่ะเลยไม่รู้ว่ามันจะตัดให้ลู่ยังไงเหมือนกัน
ใช้แบตเตอรี่หรือเปล่า
ไม่เอากรรไกรตัดนี่แหละ
จริงเหรอ
กรรไกรเล็มๆแต่สุดท้ายแล้วอ่ะพอมันมันชี้ออกอย่างนี้เลยอ่ะ
เออเขามันชี้แบบดอกเขาเรียกว่าดอกกระถินอ่ะ
เออพอเป็นแบบนั้นแล้วถ้าไม่ดาวอ่ะก็คือแบบมันจะกลายเป็นเหมือนแบบ สั้นแบบสั้นจุดอ่ะ
ก็ไม่หล่อ
อืมก็เลยต้องดาวให้มันดูแบบ มีอะไรให้มันแบบดำๆหน่อย ไม่งั้นมันจะเหมือนแบบ ไถแบตเตอเลี่ยนตลอดเวลาไม่ชอบอ่ะ
ทำทรงไหนก็หล่อเนอะใช่เกใช่ไหม
สภาพฉันไม่ได้เลย
อยากเห็นรายการคู่เหรอครับ รายการอะไรที่
อุ้ย นั่นสิครับทำอะไรดี
อย่าพี่จี้ อยากเห็นรูปตอนไปถ่ายไฮซีซั่นไม่มีค่ะ ไม่มีค่ะ เราแบบเออพี่บ้าไปแล้วอ่ะที่เห็นน้องๆเขาไปแล้วเขาลงรูปกัน เอเนน้องโฟนน่ารักมากถ่ายรูปแบบ เอเนจีสุดๆทำไมของพวกเราแบบเอาตัวให้รอดก่อนเถอะเราเราดูพลัง
พี่เห็นแบบ เจมโฟถ่ายรูปอะเราแบบทำไมเราไม่ถ่ายอย่างนั้นบ้างอะเราไม่มี energy ไปถ่ายแล้วอะ
ห้องเดียวกันเลย แต่ทำไมเขาถ่ายเขาน่ารักขนาดนั้นนะ
<laughs> ควายตัวเดียวกันด้วย <laughs> ควายตัว แคร่ที่เรานั่งก็อันเดียวกันอิน
ไม่เห็นโฟน
อันที่เรานั่งด้วยกันเลย
อ่ะน่ารักมากอ่ะ
คือแบบทำไมล่ะ ทำไมล่ะคะ
พี่เห็นจากไหนอะ
อะไรนะ
พี่เห็นจากไหน
อ้าวไอจีไงไอจี สองคนเลย
ไม่ได้ดูดู เห็นของโฟนที่ลงอันนั้น แล้วไฮซีซั่น
ไอตัวไอ้แค่
ไม่แน่ไม่แน่ใจเลยครับ ก็คงเร็วๆเร็วๆนี้มั้ง ผมก็อยากให้ให้ on เร็วๆเหมือนกันผมมั่นใจเลยว่าเราโคตรตลกอ่ะมันขำมากอ่ะมันแบบ นี่เป็นหนึ่งในสิ่งที่แบบ น่าจะพี่เกดด้วยป่ะแบบทำอะไรที่แบบทุลักที่ทุเรศที่สุดในชีวิตเราอ่ะ
สุดๆเอาจริง
เออ
ไม่ใช่เราที่ขำมากนะอยากให้ไปดูคุณอินขำมากเอาจริง
ฉันโดน
<laughs> คือตลกมาก energy แบบเหมือนเปิดโลกอ่ะ
ฉันโดน get จริงๆเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วคนไม่ get คนชอบคิดว่า
เออ
คนชอบคิดว่า อยู่ไม่ได้อยู่ไม่ได้อะอยู่ได้ค่ะ
อยู่ได้แล้วดูจอยสุดอะไรสุด
รายการอาหารอินเสิร์ฟเกรดชิม
กินได้ใช่ไหม แต่เราเป็นเจ้าของร้านอาหารอยู่แล้วนี่เราทำได้อยู่แล้วมั้ง
เราทำได้ทุกอย่างค่ะยกเว้น
ถ้าให้ทำทำได้ค่ะ
เดี๋ยวผมจะพาพี่เกรซอะ ไปแบบตะลุย ดีกว่า เพราะว่าพี่เกรซเป็นคน low energy
อืม
เข้าไปแบบว่า ครึกครื้น
พาไปคืนเคลง
พี่ใส่เสื้ออะไรนะโทษที
ร่ำรวยเงินทอง
นะครับให้ใช่ไหม
น่าจะน่าจะแฟนคลับให้อ่ะ
เลย อินไม่เห็นได้กางเกงช้างเลยนะสรุปอะ
จริงเหรอ
ดูแล้วตอนแรกคิดว่าอินอะได้ได้พี่ได้เสื้อเนาะเสื้อแขนกุดอะ
พูดน่าจะได้นะน่าจะได้อยู่ในถุง
แต่ไม่ไม่เห็นมีกางเกงช้างเลย
อืม แล้วตุ๊กตานักมวย นอนไหมลูกทำงานมาทั้งวันและเหนื่อย
อินอยากรู้นี่ มีคนรู้ได้ยังไงว่าพี่แกพี่อินเห็นทรงผมไหมน้องโฟจะเห็นแล้วผมสั้นจุ๋ยเลย
เออฉันแบบ อยากตัดบ้างจัง คืออยากตัดมาหลายเดือนตั้งแต่ก่อนเปิดซีรีส์แล้วอะ
อยากตัดผมสั้นนะ ก็เขาบอกว่าไม่อยากตัดผม
แล้วฉันตัดสั้น
เตรียมชุดแองเจโลแล้วค่ะโอ้โหตัดชุดให้แองเจโลเลยเหรอครับ เฮ้ยพี่ ขอขายแองเจโลได้ปะ ต่อให้มันจะไม่เกี่ยวกับเราโดยตรงก็เหอะ ยังไง
ได้
ยังไงก็ชอบน้องมากเลยอ่ะคือแบบภูมิใจมากเลยอ่ะภูมิใจที่ที่พวกเราสองคนออกแบบน้องออกมาได้แบบ เปรียบว่าของเราผมว่ามันดีมากนะ ก็อาจจะดี
เอาจริง ที่ชอบมากตรงที่เราวาดออกมาแล้วเป็นแบบนั้นเลยอะ
ใช่คือแบบ
หน้าหน้าน้องน่ารักมาก
คือจริงๆโจทย์อ่ะผมยอมรับเลยนะว่าว่าเราอ่ะ ก็เยอะ ก็ไม่ได้ใช้คำว่าเยอะใช้คำว่าค่อนข้าง detail ละกันคือคือหนึ่งคือเราต้องการให้น้องอ่ะเป็นคน
อืม
ผ่านมาจะเป็น ไอคอนกับสัตว์หมดเลย
อืม
ผมก็ไม่ได้ผมอยากให้น้องคนเนี้ยเป็นคนเป็นเป็นน้องอ่ะเออ สองก็คือน้องต้องมีแววตาเท่านั้น
อืม
เออตอนนี้พี่อยู่ไหมอยู่ดิ
อยู่พี่ก็นั่งอยู่
อันอันแรก
แต่พี่เข้ามาทีหลังพี่เข้ามาตอนครึ่งหลังแล้ว
เราเริ่มวาดอีกนะ
อืม
เออน้องต้องมีแววตาเท่านั้นเพราะว่าผมอยากได้น้องที่แสดงความรู้สึกได้ แล้วก็แววตาต้องเป็นแววตาที่เจ้าเล่ห์เพราะว่ามันคือตัวจริง แล้วสามก็คือ น้องอ่ะต้องเหมือนกับอุ้มน้องจิโร่อีกทีหนึ่งอ่ะคือแบบ เหมือนเหมือนเหมือนตัวแยกกันแต่ติดกันอ่ะ
อืม
แล้วก็น้องก็ต้องมีออร่า แล้วน้องก็ต้องมีชุดที่ใส่แล้วก็ถอดได้อีก
ไอตอนแรกที่พูดอะก็ดูไม่เยอะหรอกนะ ตอนเนี้ยเริ่มละ
อาจจะออกมามันของผมพวกเราน่ารักจริง
น่ารักน่ารัก เราก็จะไม่อวยลูกตัวเองแต่เรารู้สึกว่ามันน่ารักที่สุด
จะบอกว่าคุณได้แล้วนะ
ยังค่ะ
คุณเดินไปคิดว่าคุณบีมาอยากได้แล้วอะไม่เห็นได้เลย
อยากได้เหมือนกันอยากได้เอามาห้อยเป่าแล้วว่าทำไมเขาไม่ให้เราก่อนนะ
ห้าตัวเลยอะอยากอยากห้อยแบบห้ากระเป๋าอะ
อืม อุ๊ย อยากได้แล้วอะ คือชอบมากเอาจริงนะพี่ชอบตอนที่แบบน้องไม่ใส่ไม่ใส่เสื้อคลุมอะไม่ใส่ผ้าคลุมอะ
โปโปไงนี่ไงขอขั้นจังหวะขายของให้บุ๊กหน่อย มีคนถามเยอะมากว่าได้ของแล้วหรือยัง ซึ่งงงมากว่าทำไมทุกคนรู้ว่าว่าได้ของวันนี้อ่ะหรือทุกคนได้พร้อมกัน อินอินซึ่งอินอ่ะเพิ่งเปิดกล่องเมื่อกี้ก่อนอินเริ่มไลฟ์กับพี่เอง
หรอ
ใช่มันน่ารักมาก แต่ประเด็นคือบุ๊กยังไม่รู้เลยนะ แอบไปกดสั่งมาเอง นี่ ขายให้บุ๊กหน่อยชื่อ Pluto Yesterday นะครับ
อ๋อไอ้สร้อยที่แบบ ที่เป็นลายลายปะหัวใจลายลายปะ
คนดูนี่ดิเขามีแบบ เขาเขียนเรื่องของการออกแบบด้วยนะ เป็น The Perfect Heart Story เห็นปะตุ๊บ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 มา มีกล่องมีถุงแต่พอออกมาแล้ว นี่พี่แกนี่น่ารักมาก
เฮ้ยน่ารัก
อันอันอันนี้มันเรียบๆใช่ได้เป็นโลโก้ ที่ที่ชอบคืออันนี้มันแบบ
อ๋อ อันนี้ที่บุ๊กวาดเองปะ
ไม่รู้เลยอ่ะ น่ารักดีอ่ะ หรือว่าเราหาทำอะไรกันบ้างไหม ไหนๆเราก็ เป็นเด็กสายทับสายสายดีไซน์กันอยู่แล้ว
ฉันเหรอดีไซน์
อยู่กับฉัน
คุณเอาฉันไปรวมแล้วเหรอ
อยู่กับฉันไง แต่ถ้าอยู่กับฉันคือสร้อยก็คือตาแตกเลยค่ะ เพราะว่า detail สุด
โอ้ย
ทำสิทำสิอยู่แล้วนะคะ
งงปะ
ไปซื้อเสื้อผ้าได้นะคะ Hey Everyday นะคะ H Y E อันนี้ก็ตาแตกนะคะ สั่ง pattern ใหม่ทุกตัว ไม่มีอันไหนสำเร็จเลยนะครับ ตัดใหม่หมด ใหม่หมดแบบใหม่หมดแบบใหม่หมดอ่ะ
ตัดอยู่ที่โรงงาน
ใช่เพราะว่า
หลังร้านหมูกระทะ
แบบไม่ใช่ <laughs> เพราะว่าผมชอบแบบ ผมแบบเป็นคนค่อนข้างคิดเรื่อง
อีก
มากๆอ่ะ
ดูไม่ป่วยแล้ว
คุณสพลไปไหนนะ ไปไหนคะไปไหนมาคะ
ไม่ได้ไปไหนเลยรู้จะไปหา ลิปมัน ปากแห้งปากลอกมากอยู่บ้านไม่ค่อยกินน้ำ
กินอะไรเยอะๆสิ
แต่ว่านี้ดีมากเลยเบาะเนี้ยฉันซื้อมาตอนที่ฉันแบบซ้อมแบบบูใช่ปะแล้วฉันก็มานอนข้างล่างเว้ย
ไอ้เบาะเวลาแบบแข็งๆอะนะ
เออเบาะแบบ เนี่ย
อูไม่ไหว
โคตรดีเลย
พี่อินกันคิวที่ไหนพี่อินไม่ได้กันคิวค่ะ
พี่อินแค่แนะนำคนไปกันเฉยๆค่ะ
แต่ตัวพี่อิน ไม่ได้กันคิวครับมีกันแบบนิดเดียวอ่ะแบบช่างกันให้อะแต่มันมองไม่ออกอยู่แล้วอ่ะ ช่างแต่ง ดูวันนี้ถึงตอนสิบเอ็ดแล้วฟินมากน่ารักทั้งคู่ตอนสิบสองยิ่งฟินเลยครับ
เออแต่พี่เห็นเขามีขายอะไร box set อะ box box set อะไรด้วยปะไม่รู้เหมือนกันเห็นแวบแวบอะเข้าทวิตเตอร์ไปเมื่อกี้ มันเด้งมา แต่อยากได้แองเจโลแล้วอะ ตอนนี้รู้สึกกระเป๋าแบบ กระเป๋าขาด ขาดน้อง
จะไปขอมาให้ อย่าเพิ่งอ่อมแล้วกันช่วงเนี้ย ได้ออกกำลังกายมาปะ
ไม่ได้ออกเลยตอนแรกจะออก แต่นั่งทำนู่นทำนี่เก็บของอะ
ทั้งวัน
เพราะยังเก็บไม่หมดเลย ของที่แฟนคลับให้มา
ทั้งวันเลยอะนะ
เออใช่นั่งเก็บเดินไปเดินมาในบ้านแล้วก็ทำนู่นทำนี่ เล่นกับหมา
ผม
ส่วนใหญ่นั่งอยู่เล่นกับหมา
แต่วันเช้าวันถัดไปของต้องแต่งงานงานอะ
อะไรนะคะ
ผมเก็บตั้งแต่เช้าวันถัดไปของตั้งแต่วันงาน
ไม่ไม่ไม่มีใครเก็บอะก็ฉันหลังจากวันงานก็คือทุกคนไม่กล้าแตะ ไม่กล้าแตะของของฉันฉันบอกว่าเก็บได้เขาก็ไม่เก็บกันเพราะเขากลัวแบบ
ว่า
กลัวฉันแบบหวงกลัวฉันหาไม่เจออะไรเงี้ยเขาเลยจะให้ฉันเก็บเอง
อืม
เพราะตั้งแต่ไป
ทำ
high season กลับมาก็ยังอ่อมอยู่เลยตอนเนี้ย
หมดแรงไง
อืม
ทำแองเจโลแบบสุ่มไหมคะสุ่มทำไมล่ะคะก็ มันได้แองเจโลเราไม่ใช่หรอ
เอฟซี
แองเจโลตัว secret เหรอแองเจโลแบบมีจุบจุบจากเกรดอินจุบคนละข้างอะ
เขาจะอยากได้ปะเขาจะว่ามันแบบสกปรกปะไม่ใช่ไหม
มาตายเออ ถึงเวลาแล้วนะมัมหมี่ทุกคนเกรซกับอินอ่ะจะ ประกาศชื่อด้อมกับชื่อแม่หมีเร็วๆนี้แล้วแหละ
แต่เราแต่ฉันเห็นในแท็กอะเขาเหมือนตั้งกันเองไปแล้วนะ
คิดว่าก็จะอันนั้นแหละฉันคิดว่าก็จะตามกัน
<laughs> แต่เดี๋ยวประกาศเป็น official อีกทีหนึ่งแล้วกันนะคะ
มันต้องประกาศผ่าน จี เอ็ม เอ็ม ใช่ไหม
มั้งหรือว่าประกาศผ่านเราอะไม่รู้จะถามแม่อะ
อย่าเลยอย่าไปทำอะไรให้มันดราม่าได้ไหมคะ อยู่เฉยๆนะคะ เนอะไม่เอานะเรา
เดี๋ยวปวดหัวอีก
โดนไล่ออก
<laughs>
นี่ไงอินก็ไม่ควรจะพูดอีก ล้อเล่นนะ
กำจัดจุดอ่อน
รอเลย
คุณคือจุดอ่อน
อุ้ยแก
โหรู้เลย
เขารู้หมดแล้วดิ
อะไรเหรอ
โอ้แกงนางฟ้าเพราะว่าหมีคือนางฟ้าเทวดานางสวรรค์ของเรานางฟ้าสวรรค์ชั้นเจ็ด ชั้นสิบชั้นสิบเอ็ด
พวกคุณคือเทวดามาโปรดเราสองคน
ไม่เราเป็นพระเจ้าแล้วฮะ
เราช่วยเบาได้ไหมลูก
เราเป็นชาวสวรรค์เนี่ย พระเจ้าแล้วก็ รายล้อมโดยมัมหมี่ที่เป็นนางฟ้าเทวดา
อินเป็นชาวสวรรค์แต่พี่เป็นหมา
ไม่ได้เราเป็นเราเป็นชาวสวรรค์หมดงั้นพี่ก็เป็นหมาสวรรค์
หมาสวรรค์ก็คืออินอุ้มพี่ขึ้นไปสวขึ้นสวรรค์
เอกเจโลค่ะ
<laughs>
โลค่ะ
เองเจโลเองเจโลอุ้มเราขึ้นสวรรค์
ให้มันสมกับที่น้องตึกเจมบอกเนี่ยว่า GreatInn มีความเป็นพี่ดารามากเลย
น่าจะแค่อินคนเดียวเนาะดูสภาพฉันสิ
ไอ้มาบอกสองคน
หรอ
ก็เขาบอก
ที่เขาบอก ที่เขาบอกว่าอินดูหยิ่งอะนะ
ไม่ใช่เขาไม่บอกว่าอินดูหญิงเขาแค่บอกว่า พี่ดูเป็นดารา
แต่น้องกล้าคุยด้วยแล้วนะเนาะถือว่าเป็นแบบ progress ที่ดีนะ
แค่กล้าคุยนะ แค่กล้าคุยนะคือกล้าคุยแต่ยังยังเขายังหยั่งเชิงกันอยู่นะ แบบเขาร้องเหอะอินไม่ได้ ไม่พูดละ
แต่น้องมันน่ารักนะแต่ละคนมาก ไม่ค่อยได้เจอใครเลยเฮ้ย จะสั่งอันนี้เหมือนกัน
อย่าบอกว่าเธอก็มีนะ
ฉันจะสั่งมาเหมือนกัน
มีได้ไงอ่ะ
มันมีในแอปพวกแอปส้มแอปอะไรพวกนั้นน่ะ ฉันอยากได้มาก
มันฉัน ไม่ครับ
มันมีแบบฉลามด้วยอะ อยากได้มากแต่ว่ายังไม่กล้ากดสั่งกลัวคนหาว่าบ้าแต่ตอนนี้คงไม่แล้วเพราะว่า <laughs> มีอินใช้แล้ว
ขอบใจนะ ดีใช้ถ้ามันเป็นเทรนด์ขึ้นมาโซเอานะ
เอ้ย
ทุกคนซื้อ
ได้ได้ได้เดี๋ยว
ทุกคนซื้อให้ไปเกณฑ์นะไม่ต้องสั่ง
พี่ไปซื้อ เดี๋ยวพี่ไปซื้อ
ให้มัมมี่ซื้อให้วันที่สี่พี่จะได้ไดโนเสาร์กัดหัวสิบอัน
ไม่ไม่ไม่พี่ว่าพี่น่าจะอยู่ในตะกร้าแล้วนะพี่ว่าพี่ยัดใส่ตะกร้าไว้
ไดโนเสาร์นะชอบงับคุณ ส่วน
ฉลาม
ขอบคุณงับ
เอ๊ะ เพลงนั้นมันพูดถึงอะไร ปะวะปะวานฉลาม อ๋อของพี่คนละอันกับอินนี่ของพี่เป็นอันนี้ เป็นอันนี้เป็นอันนี้แต่คล้ายกันเลยโอ้โหแสง
อืม
ไอ้เครื่องหนึ่งก็จอแตกซะด้วย
น่ารักออก
นี่นี่นี่ this one this one
อ๋อ ปวดหลัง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 
this one this one
นี่ไงเหมือนกันเลยพี่ซื้อปลา
คล้ายกันเลย
พี่ซื้อปลาดิน่าเกลียดมากเลยอ่ะ
ป่ะ
ปลาน่าเกลียดโอ้ยเสียงหาย
พี่บอกแล้วพี่ใส่ตะกร้าไว้แล้ว
อ๋อปวดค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 อ
เออนี่นี่อีกอันนึงอีกอันนึงที่พี่พี่ดูไว้เป็นอันนี้ ใส่ไว้ใส่ไว้แล้วเหมือนกันโอ้สินค้าหมดแล้วว่า
เออน่ารักอ่ะ
ตัวเนี้ยไอ้ตัวเนี้ย โอ้ยเราใส่ใส่ตะกร้ามาตั้งนานสินค้าหมด
ให้เช่าว่า ให้ใส่ให้เช่าให้เช่าใส่ช่วงละห้าสิบบาท
ไม่แบ่งพี่ขอให้ผมทิ่มตายไงแหละ แต่ก็เคี่ยวเกิน
เดี๋ยวว่าพี่มานอนบ้าน ถ้าพี่มานอนบ้านผมก็ได้นะอ่ะ
เฮ้ย แล้วพี่จะได้คาดฟรีเหรอว้าเตียงใหญ่จังเลยอะนอนคนเดียวไม่เหงาเหรอคะ
เตียงใหญ่ไม่พอรุ่นท็อปสุดสบาย
โอ้โห อยากลองนอนจังเลย ทุกวันนี้นอนเบาะ
ไม่รู้หรอก เออ เธอพูดตรงเนี้ยสาวไฟสาววายเขาอึ้งว่ะอย่ามาอ่อยได้ปะ
ว่า ปล่อยอะไรอ่ะ
อย่ามาล้อระบบนะเว้ย
ก็พี่น้องไงทำไมพี่น้องไม่ นอนกันไม่ได้ได้ไง
ไม่ได้ ต้องมีหมอนข้างกัน
เอาพี่มีเต็มเตียงเลย <laughs> บ้านพี่ แทบจะไม่มีที่นอนเลยมีแต่หมอนข้าง
ได้ถ้าพี่นอนอินต้องมีหมอนข้างกัน
ได้เลยเอาม่านด้วยไหม
เกิดอินหลับมาพี่อดใจไม่ไหวทำยังไงอ่ะ ฮะ
อดใจไม่ไหวที่จะเดินออกไปนอนข้างนอก
นะ เห็นไหมไม่อยากจะทำยังไงอ่ะใครรับผิดชอบอ่ะพ่อแม่ก็มี
ก็หวัดดีแล้วก่อนเข้าไป รู้
แม่ยังชมแม่พี่ยังชมอินอยู่เลยว่าหนูเรียบร้อยมากเลยนะคะใช่ครับ ทุกคนรู้ป่าวว่าแม่พี่เกดบอกว่าคือแม่พี่เกดกับแม่อินอ่ะเขาไปเจอกันในห้องน้ำ เขาไปเจอกันในห้องน้ำที่โรงหนัง แล้วแม่พี่เกดก็บอกว่า ลูกแม่ก็คือลูกก็คืออินอ่ะ
อืม
เรียบร้อยมากเลยค่ะดูน้องน้องดูเป็นคนเรียบร้อยมากเลยใช่ไหมคะ แม่ก็ตอบว่าค่ะแล้วแม่ก็มาเล่าที่บ้านว่า เคยไม่เจอตัวจริง
ก็เป็นคำนั้นที่พี่คิดในหัวเหมือนกัน
<laughs> เคยไม่เจอ
รอกันเถอะแม่
เคยไม่เจอลูกกูตัวจริง
แม่รอกันเถอะ เดี๋ยวจะพาไปกินข้าวร้านอินนะก็ไม่ได้อีกกินข้าวร้านอินอินก็จะเป็น
ไม่หรอก ก็เรียบร้อยอีกอ่ะ
อีกลุกอีกเออเรียบร้อยอีก
โอ้ยรำคาญไอ้ป้ายนี่มากเลยมันทำไมมันทำแบบไม่มีป้ายไม่ได้หรือไงวะ
ก็ดึงออกสิ
คือมันไม่มันไม่ aesthetic มันไม่สวยเลยอีกคนทำมันต้องทำป้ายด้วย
แล้วก็ทำแบบนั้นแหละ
มันไม่มันไม่ใช่อ่ะมันต้องซ่อนป้ายอ่ะ พี่ดูหมอนโฟร์โฟร์หน่อยหมอนโฟร์ตอนนี้อยู่บนรถตู้เรียบร้อยแล้วครับแล้ว แล้ว แล้วขอโทษน้องเลยนะวันก่อนกินเนี่ยพี่ก็เห็นวันที่อินกินกินไส้กรอกใส่ซอสพริกหกอ่ะ ที่อินขึ้นไปหาที่ตึกแล้วเสื้ออีเลอซอสพริกอ่ะจำได้ปะ
อ่าอ่าอ่าจำได้จำได้
แก้มซ้ายน้องเป็นซอสครับซอสพริกอยู่เลย
ยังไปเลอะคนอื่นด้วยเอาไปเลอะหมอนด้วย
มันทื่อไม่ซักเลยเดี๋ยวจะเอาให้ดู ไม่มีบุญได้กินเค้กเลยค่ะเฮีย ซื้อดิ เดี๋ยวโอนตังไปให้พี่เกณเอ้ยเดี๋ยวส่งเลขที่บัญชีให้โอนไปนะ
อะไรอ่ะ
อ่าเดี๋ยววันที่สี่ไปให้ เอ้ยวันที่สี่มันมีตู้เย็นไหมวะ
ไม่น่านะ เราแต่งหน้าทำผมเสร็จแล้วก็ไปที่งานเลยปะ
เราแต่งที่ตึกเหรอครับ
ไม่รู้อ่ะแป๊บนึง
ล้อเล่นนะเราแต่งที่ไหนก็ไม่มีใครรู้หรอกเราอาจจะแต่ง
ช็อกเหมือนกัน น่าแต่งที่ตึกแหละ ไม่ใช่ไม่ได้ไม่ใช่ว่ามันไม่ใช่ว่าบอกไปได้แต่ว่าพี่กำลังคิดอยู่ว่าที่ไหนวะ
ไม่มั้งคงแต่งที่งานมั้งทุกคนวันที่สี่ที่งานอะไรอะ Can you talk English? Sorry, we cannot.
มันเป็นงาน fansign ค่ะ
We don't know how.
อันที่สี่ fansign
นอนคนเดียวเบื่อจริงๆเตียงก็กว้างกว้างนะ
ได้เลยรอแป๊บหนึ่งนะ
หมอนอินก็ oversize พี่ดูดิ
มีเบอร์พี่สาป่ะขอเบอร์พี่สาหน่อย
ปีนเข้ามาได้เลยประตูบ้านก่อนไม่ค่อยดี
แล้วรถอ่ะหรือให้นั่งวินไป หัวฟูไว้ตอนนั้นอ่ะ
มานะเว้ยทานะเว้ย
ไปถึงกรี๊ดแตก
ล็อกห้องสัก
นึกว่าโจรเข้านึกว่าโจรเข้าบ้าน
พี่ก็แรงเกินคุณพี่ก็แรงเกินเห็นไหมเขาพิมพ์กันเนี่ย คนดูเนี่ยสิบเด็กเขาอายุสิบหกสิบเจ็ดบัตรสีบัตรเถลิงไม่หมด
อะไร คือถ้าไม่ได้คิดอะไรมันก็ไม่ได้มีอะไรอ่ะนึกออกไหม ไหนนะ แม่น่าจะบอกนะ
อย่าถามนะเดี๋ยวโดนดุอีก
เออไม่ออกชอบรู้ว่าอ่านไม่ละเอียด ไม่เป็นไรปล่อยเบอร์เบอร์ใกล้ๆงานอ่ะเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็คงรู้อีกรอบหนึ่ง
อืม พี่เตยมาว่ะ
เจอไหนคะ
พี่เตยเป็น หนึ่งในคนที่ใหญ่ที่สุดใน TikTok ค่ะ
อ๋อ
ไม่เกินจริงพี่เตยใหญ่มากให้ดอกไม้กูหนึ่งดอก ขอบใจพี่เตยต้องกด Universe แล้วมั้ง
กราบสวัสดีค่ะ
เนี่ยทิชาเตยเนี่ยทุกคนไป follow ได้นะครับเป็นตัว top influencer
เนี่ยแกก็ชอบไปทำอะไรอย่างเงี้ย
ไอ้พี่เตย กราบกราบสวัสดีพี่เตยไว้เป็นตัวเป็นตัว top TikTok จริงไม่ได้พูดเล่น อยากให้คบกันจริงๆเหรอครับมันก็ไม่ได้หรอกครับคู่จิ้นนะครับไม่ใช่คู่จริง อืม เข้าใจป่ะเขาไม่ได้ชอบผมหรอกเชื่อผมเถอะ
เอ้ย ก็เท่านั้นน่ะเนาะทำอะไรไม่ได้หรอก เรามันก็แค่คนเดินดิน จะไป หวัง
อะไรพูดอะคิดก่อนพูดอะคิดคิดก่อนคิดให้มันจบ
เปล่า คือกลัวพูดแล้วอ่ะมาดูแก่อะ <laughs> ก็เลยไม่พูดค่ะ
อะไรอะไรอะไร
ไม่มีอะไรค่ะไม่มีอะไร
ทำเป็นติดตรงติดดิน หลังๆก็เห็นติดแกรมอยู่นะ
ติดคุณมาแล้วแหละ พยายามจะแกมแล้วนะได้แค่แกลบ
ฉันเขินจะเป็นสาววายฉันเขิน
จะได้แค่จะได้แค่ติดแกลบอ่ะ คุณติดแกลมฉันติดแกลบ นี่ทำไมพรุ่งนี้ทำงานอีกไหมเนี่ย ทำอยู่แล้ว
อ่าพรุ่งนี้เข้าออฟฟิศ อินมีโปรเจกต์ใหม่อีกแล้วอ่ะอินไม่ได้เจอพี่แค่เพียงวันอินมีโปรเจกต์ใหม่แล้วแล้วโปรเจกต์ใหญ่มากเลยอ่ะแม่แม่อินอ่ะจะไม่ให้อินทำแล้วแม่บอกว่า แม่บอกว่าเดี๋ยวลูก <laughs> เดี๋ยวลูกตาย
ตายแล้วนะลูก
เออบอกไม่ได้อ่ะมันมี
ทำงานเยอะ
opportunity นี่วันนี้ไปประชุมมาสี่ชั่วโมงอ่ะเก่งมากเลยอ่ะแบบบ้านแบบ แบบว่า ทีมทีมที่จะทำด้วยหรืออะไรเขาเก่งกันมากเลย
จะดีแล้วจะได้เติบโตขึ้นไปอีก
อืม นอนกี่โมงทาครีมยัง
เนี่ยเดี๋ยว อีกแป๊บหนึ่งไปแล้วเพราะแบตเหลือสี่เปอร์เซ็นต์
อาบน้ำต่อ
ก็เนี่ยแหละขึ้นไปอาบน้ำ
อาบ
ล้างหน้าล้างตา ทาครีมแล้วก็นอนละ
อืม
อินไม่ไหวแล้วมั้ง
โอ้ยอีกนานยังไม่เคลียร์งานเลย
เคลียร์อีกเหรอเนี่ยจะตีหนึ่งอะเด้
อืมมันต้องแบบ ปิดร้านอะเวลาน้องปิดร้านน้องต้องส่งมาอินเป็นคนตรวจยอดเนี่ย
แล้วตื่นกี่โมงไหวเปล่า
ตื่นไม่เร็วตื่นสิบโมง
อืมอืมอืมได้อยู่
อืมใช่ครับผมไม่อาบน้ำผมก็โดดขึ้นเตียงอะ ทุกคน good night พี่เกดแล้ว good night พี่เกดพิมพ์ good night มาร้อยคนปฏิบัติ
เริ่ม
อืมดีเลย นี่ไง นี่แหละนี่
นี่
นี่แหละ
อย่างนี้แหละหลับฝันดีแล้ววันนี้
เราจะส่งพี่เกดไปด้วยหัวใจสามแสนดวง
อียังไม่นอนนะอียังไลฟ์ต่อใช่ปะ
อินไปกับพี่นั่นแหละ
นะ อุ๊ย มากับพี่เหรอ
อืมพอพี่เอาปากเอามือยกขึ้นมาปิดปากนี่ฟิลเตอร์หลุดเลยนะ
เนี่ยดูดิ เดี๋ยว มันต้องมีหน่อยเพราะงั้นสภาพไม่ไหวจริง
แม่พี่เอาฟิลเตอร์มาจากไหนอะ enhance เนี่ยนะ
ไม่ไม่ฟิลเตอร์เลยพี่แค่เติมแค่ลิปอย่างเดียวเพราะว่าตอนเนี้ยสิ่งที่ขาดบนหน้าอย่างเดียวคือลิป
มาว่ะ
เฮ้ยโคตรเท่โคตรซิ่ง
บ่อยๆดิวะมันแม่เนี่ยครับเพ่ นี่แหละ
โอ้หวานมาก อันไหนวะ
<laughs> อันนี้ตลกอ่ะ
เอาอีไม่ได้ใส่ฟิลเตอร์เหรออุ้ย
อันนี้อะไรเนี่ยรักจัง
เยอะจังวะใส่แว่นดีกว่าทำทรง
สวัสดีครับพี่เกด
อินหน้าล้มหน้าฟาดมาเหรอลูก
นอนน้อยไปหน่อยหน้าบวมเล็กน้อย
บวมล่างด้วยนะประเด็นอะ คืออะไรอะมันเยอะแยะไปหมดเลยวะ
ไม่เคยได้แบบนี้เลยอ่ะ
เฮ้ยเราต้องอย่าเราต้องพูดว่าเราเคยเล่นไว้เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวเราจะดูแบบ เฮ้ย อินมันกินได้
เฮ้ยอยากกินว่ะ ดีจังเลยอ่ะ ต่อไปนี้เราก็มากินข้าวในนี้ได้แล้ว แล้วมันเลอะปากพี่จริงจังไหมล่ะ เนี่ย
ถ้าช่วงไหนอยากกินของหวาน รู้แล้ว
แล้วมันอ้วนขึ้นเรื่อยๆอ่ะ
ใช่ เอ้ยเจ๋งว่ะ
นี่คุณกินแบบชีทานมากเกินไป นี่เอาหรอกมันไม่ติดแกมไหมไม่ไลค์
เอ้ย
ติดแกมหรือติดเธอคะ แต่คำถาม
ได้ตอบไปแล้วว่าติดเธอจะติดแกรมแล้วก็ แล้วก็ออกไปวิ่งออก ผอมลงยัง
ออกกำลังกายบ้างนะ เธอเป็นห่วง เหมือนนี่เลยอ่ะตัวที่มันอยู่หน้าปั๊มน้ำมันแล้วโบกไปโบกมา
อ๋อไอ้ตุ๊กตาลมอะนะ
อืม
พอแล้วพอแล้ว
ไปเถอะปล่อยมาเมียกับแฟนสาวเขาไปนอนกัน
ได้เลย
ออก
ปล่อยทุกคนไปนอน เราก็จะได้ไปนอนกันด้วย
คนไหนนะ
พี่จะได้ไปเคลียร์งานต่อกูไนนะคะทุกคน บ๊ายบายไปแล้วฝันดีครับอิน อื้อหือ โอ้ย ก่อนนอนต้องมีละครด้วยเนาะอ่ะ กูไนค่ะ
คุณนายสักเรื่อง ไม่กูไนท์
เออไปทำงานไปทำงาน ไปไปเคลียร์งานให้เสร็จไป
บาย
บ๊ายบายค่ะบ๊ายบายค่ะทุกคนบ๊ายบาย love you
อ่ะไม่ต้องดูดิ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 
อะไร
นี่คืออะไรวันเสน่ห์เหรอหรืออะไรเหรอ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว